กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกๆท่านนะครับสมาชิกทุกๆคนนะครับ ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพบกันอีกครั้งกับอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เป็นหวยสัญจรนะครับก็ อย่างที่เคยพูดเอาไว้นะครับก็ผ่านสัญจรไปแล้ว ทีนี้งวดนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ อ่าเราก็จะดึงสูตรที่มันเดินดีนะครับ มาใช้กัน เอาครับสมาชิกครับ สูตรต่อไปนี้เป็นสูตรรัฐบาลไทย นะครับ วิธีการทำอาจารย์ตุ๋ยจะขอตั้งเลยนะครับเราจะตั้งเลขสามตัวบนและสองตัวล่างเราจะนำสูตรที่เดินดีที่สุดมาใช้ นะครับนี่คือรัฐบาลไทยนะครับ ผมจะเขียนว่าไทยนะครับ เราจะใช้เลขสามตัวบนมาตั้ง นะครับแล้วก็เลขสองตัวล่างฮะ สูตรนี้อาจารย์ตุ๋ยเคยสอนไปแล้ว แล้วก็ผ่านสัญจรได้คือสูตรนี้ฮะ สูตรนี้เป็นเลขผ่านสัญจรได้นะครับ วิธีการทำเราจะใช้เลขเก้าคงที่ ลบหลักร้อย นะครับ หน่วยสิบร้อยหลักร้อยของเรางวดนี้คือสามเราจะใช้เลขเก้าคงที่ตลอดทุกงวดไปเลยครับลบ หลักร้อย หวยออกสามสามสองล่างออกแปดสามนะครับหลักร้อยคือสามเนาะ หน่วยสิบร้อยเราจะใช้เลขเก้าคงที่นะครับลบด้วยหลักร้อยตลอดทุกงวดไปเลย เก้าลบสาม นะครับผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับหกจะเหลือหกนั่นเอง นะครับจากนั้นสูตรนี้สมาชิกครับจะต้องใช้วิธีการถอยหลังลงไปสองเก้าครับหกแล้วถอยหลังไปก็ต้องเป็นห้า เป็นสี่จบแล้วครับนี่คือสูตรที่หนึ่ง จากนั้นเรามาดูสูตรที่สองอีแม่เอ๋ย สูตรที่สองวิธีการทำเราจะใช้หลักสิบบนไปบวกหลักหน่วยบนแบบนี้ ดูตามลูกศรเด้อ หลักสิบบนคือสามหลักหน่วยบนคือสอง สองบวกสามนะครับหรือสามบวกสองผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับห้าสูตรนี้จะใช้วิธีการเดินหน้าฮะสูตรเมื่อกี้นี้ถอยหลังสูตรนี้นะครับสูตรที่สองจะใช้วิธีการเดินหน้า สามบวกสองหรือสองบวกสามเท่ากับห้า ให้เดินหน้าขึ้นไปสองเก้าก็จะเป็นห้า หก เจ็ด นะ เห็นเลขตัวชนไหม เลขตัวชนคือเลขตัวไหนแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับ เมื่อมีเลขตัวชนให้เราวิ่งห้าวิ่งตัวชนนะครับเนี่ยมันชนห้าชนหกเราก็วิ่งห้าวิ่งหกล่างอย่างเดียวเลย นะแล้วก็จับวินได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีอาจารย์จะแนะนำนะถ้ามันเกิดการชนอย่างเงี้ยให้วิ่งล่างแล้วก็ลูดล่างเท่านั้น นะครับแต่ถ้าไม่ชนให้จับวิน
แกไม่ถึงล้านบาทเลย แกไม่เด็กร้านแก เจ้าของร้านแก ร้านร้านโอ้แกทำอะไรเป็นพิเศษนะแกจะเป็นแบบพวกเราอะ แกทำอะไรมาแค่ข้างหน้า
งวดต่อมาจะออกเจ็ดศูนย์สามล่างออกเจ็ดห้า นะครับใครวิ่งห้าวิ่งหกล่างอย่างเดียวนะครับท่านจะได้ชุดเจ็ดห้าตัวนี้จากนั้นเนาะหวยออกเจ็ดห้า
แรงไปแดกร้อยยี่ห้าไอ้คัน หมู่บ้านที่ที่เราผ่านมาแดกไปทุกคัน แดกห้าห้าแปดห้าสาม
เราไปดูกันต่องวดที่สองเด้อแม่เด้องวดที่สองวิธีการทำทำแบบเดิมทุกอย่างครับเราจะใช้เก้าคงที่ ลบด้วยหลักร้อย เก้าลบเจ็ด ผลลัพธ์ออกมาจะเหลือสอง สูตรนี้จะต้องใช้วิธีการถอยหลังลงไปสองเก้า สองหนึ่งศูนย์จบแล้วครับ จากนั้นเรามาดูสูตรที่สองครับแม่ สูตรที่สองวิธีการทำทำแบบเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเราจะใช้หลักสิบบนไปบวกหลักหน่วยบนแบบนี้ หลักสิบบนคือศูนย์หลักหน่วยบนคือสาม สามบวกศูนย์หรือศูนย์บวกสามผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับสามนั่นเอง สูตรนี้จะต้อง เดินหน้า สามสี่ห้าอย่างนี้ครับ
หน้าสองเลย
เนี่ยฮะสมาชิกครับสูตรมันไม่ชนกันให้เราจับวินเลยและเล่นล่างอย่างเดียวเลย สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง
เปิดไฟเลน
นะครับ
ที่ศูนย์แล้วมันความเต็มเลย สามไปสาม
เราไปกันต่อไปกันต่องวดที่สามเลยแม่ไปกันไวๆเลยวันนี้นะครับ วิธีการทำทำแบบเดิมครับเราจะใช้เลขเก้าคงที่ลบด้วยหลักร้อย เก้าคงที่ลบหลักร้อยงวดนี้คือหกครับ เก้าลบหกจะเหลือสาม ถอยหลังครับสูตรนี้ จบแล้วครับ จากนั้นสูตรที่สองเราจะใช้หลักสิบ ไปบวกหลักหน่วย หลักสิบบนคือหกหลักหน่วยบนคือเก้า เก้าบวกหกหรือหกบวกเก้าผลลัพธ์ออกมาจะเหลือสิบห้าจะได้สิบห้านั่นเอง สูตรนี้จะต้องเดินหน้าขึ้นไปครับห้า หกเจ็ดสูตรมันไม่ชนกัน เห็นไหมฮะแล้วก็จับวินเลยฮะเนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดแล้วก็สามห้าสามหกสามเจ็ดล่างอย่างเดียวสูตรนี้เล่นล่างอย่างเดียวเลยนะครับ ลายมือบ่สวยดอกเด้อแม่เด้อนะครับ หนึ่งห้า เราไปกันต่องวดที่สี่เลยอีแม่เอ๋ย วิธีการทำทำแบบเดิมครับใช้เลขเก้า ลบด้วยหลักร้อย เก้า ลบหลักร้อยคือหนึ่ง นะครับจะเหลือแปด ถอยหลังครับสูตรนี้ มันจะได้แปดเจ็ดหกเพราะมันถอยหลังไปสองเก้า จากนั้นสูตรที่สองฮะแม่สูตรที่สองเราใช้หลักสิบบนไปบวกหลักหน่วยบนแบบนี้ ทำแบบเดิมทุกอย่างเลยครับ แต่สูตรนี้เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วให้สมาชิกเดินหน้าขึ้นไปสองเก้าหรือเพิ่มแต้มมันเอง ศูนย์บวกหกหรือหกบวกศูนย์ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับหก เดินหน้าขึ้นไปครับหกเจ็ดแปดมันชนกันที่ หกชนกันที่เจ็ดมันชนกันที่แปด ภายในสามตัวจะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ไปกันต่องวดที่ห้าครับสมาชิกครับ ใช้เก้า เก้า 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 เก้าลบ หลักร้อย เก้าลบหนึ่งตัวเดิมนะหวยมันออกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกตัวเดิมนะครับก็จะเหลือเก้าลบหนึ่งจะเหลือแปดถอยหลังไปสองเก้าจะเป็นแปด เจ็ดหกนั่นเอง จากนั้นสูตรที่สองฮะนะครับ
เลยเนี่ย
ก็จะเป็นหกเจ็ดแปดนะครับ หวยงวดต่อมานะครับไปกันไวๆเลยนะครับสมาชิกครับ เจ็ด แปดเก้าล่างออกหกสี่ เห็นไหมฮะ หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด อันนี้หกเจ็ดแปดนี่ก็หกเจ็ดแปดนะครับ เพราะมันเป็นเลขตัวเดิมนะแต่ก็มานะครับจากนั้นงวดที่หก วิธีการทำอย่าลืมนะสมาชิกครับท่านจะต้องเอาเก้า ลบหลักร้อย เก้าลบหลักร้อยคือเจ็ดงวดนี้เก้าลบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาจะเหลือสอง สมาชิกถอยหลังไปสองเก้าครับสองหนึ่งศูนย์จบแล้วครับ จากนั้นสูตรที่สองฮะ ใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักหน่วย หลักสิบงวดนี้คือ แปดหลักหน่วยบนคือเก้า เก้าบวกแปดหรือแปดบวกเก้าผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับสิบเจ็ดหรือเจ็ดนั่นเอง เดินหน้าขึ้นไปสองเก้าครับเจ็ดแปดเก้า อ้าวมันไม่ชนเนี่ย มันไม่ชนเราก็จับวินเลยแม่ นะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับล่าสุดนะครับ ท่านก็จะได้ชุดตัวนี้ นะครับ มาถึงงวดล่าสุด สูตรนี้ผ่านสัญจรมาได้ มันก็ต้องผ่านสูตรนี้ได้งวดนี้ได้เช่นกัน กาก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามนะครับอาจารย์ตุ๋ยมาโดยตลอดเนาะ นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มหรืออยากจะเข้ากลุ่มอาจารย์ตุ๋ยก็ด้านล่างตรงปลายนิ้วนะครับเขียนว่าสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินกดเข้าไปได้เลยนะครับในกลุ่มเนาะจะอธิบายอย่างนี้นะครับมันเป็นกลุ่มฟรี เข้าไปแล้วมันไม่เสียค่าสมัครแม้แต่สตางค์แดงเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสียนะครับ นะครับ ที่ผมสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ยมารองรับเอาไว้เผื่อวันนึงเพจเราร่วง เพจเราโดนปิดกั้นโดนบล็อกอะไรก็ตามนะเราจะได้ไป นะครับไปแจ้งประชาสัมพันธ์ไปเจอกันในกลุ่มไลน์นะจะได้แจ้งประชาสัมพันธ์ว่าเออเราจะไปไลฟ์สดตอนนี้เพจโดนบล็อกหนึ่งเดือนนะ เราจะไปไลฟ์สดกันที่เพจสำรองเพราะว่าเรามีเพจสำรองอาจารย์ตุ๋ยมีเพจสำรองอีกอีกหนึ่งเพจนะครับถ้าหากเพจนี้ที่ไลฟ์สดอยู่นี้ถูกบล็อกปิดกั้นเมื่อไหร่หากันไม่เจอเมื่อไหร่นะอาจารย์จะไปแจ้งในกลุ่มไลน์แล้วเราก็จะนะไปดู สูตรวิธีการคำนวณที่ เพจสำรองนะทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับไปครับสมาชิกครับ งวดนี้ขอให้สมาชิกปังปังปังงวดนี้นะครับสูตรนี้ผ่านสัญจรมาได้แสดงว่าเป็นสูตรที่เดินดีที่สุดนะครับ
กินแล้วก็วิ่งที่เขาเลย
เราใช้เก้า
ที่ผมบอกว่า เจอตำรวจอะถึงเข้าที่เข้าไปนอนอะ
ลบด้วยหลักร้อย เก้าลบหลักร้อยคือแปดนะฮะเก้าลบแปดนะครับผลลัพธ์ออกมาจะเหลือหนึ่ง สูตรนี้ อย่าลืมนะสมาชิกจะต้องถอยหลังไปสองเก้ามันก็จะเป็น หนึ่งศูนย์เก้านี่ จากนั้นสูตรที่สองฮะ
ที่ผมก็ไอ้สอนอไป
หลักสิบบนคือศูนย์หลักหน่วยบนคือห้า ศูนย์บวกห้าหรือห้าบวกศูนย์ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับห้า
ทำไงไม่รู้หรอก
เดี๋ยวอาจารย์ตุ๋ยจะจับให้ นะครับ
ก็เข้ามากันใหม่ ทำงี้ดีกว่า
จับไปเลยครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเก้า นะครับแล้วก็หก เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า นะก็ประมาณนี้ นี่คือชุดล่าง ล่างอย่างเดียวเลยแม่ นะช่วงนี้หวยมันเพิ่งออกไปเพิ่งผ่านมาได้แค่อาทิตย์เดียวนะครับก็เซิร์ฟเซิร์ฟ นะครับเดี๋ยว วันนี้วันอะไรเอ่ยนะครับวันจันทร์เนาะเดี๋ยววันพุธอาจารย์ตุ๋ยก็จะมาสอนสูตรล่างให้อีกนะครับก็เก็บสูตรดีๆเอาไว้นะครับสมาชิกครับมันเป็นอย่างนี้เด้อจะแนะนำอย่างนี้ สูตรทุกสูตรที่อาจารย์ตุ๋ยสอนไปน่ะมันไม่ได้การันตีว่ามันจะเข้าทุกงวดใครที่ติดตามเป็น เอฟ ซี อาจารย์ตุ๋ยจริงๆจะรู้เนาะไหนคนไหนฮะที่จะให้หวยเข้าทุกงวดมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าผมให้หวยเข้าทุกงวดแล้วก็ไม่ต้องทำการทำงานแล้วครับรอเล่นหวยอย่างเดียว นะครับเดือนละสองครั้งรวยตายเลยนะ ก็เพราะว่าหวยมันมีเข้ามีหลุดมันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะถ้าเราชอบเราก็ เนาะสำหรับคนที่ชอบเล่นหวยเนาะ อย่างน้อยมันเป็นแนวทางให้เราตัดสินใจได้ นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านก็นั่นเองนะครับการคอมเมนต์อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย บางครั้งอะเนาะเราต้องให้เกียรติคนอื่นบ้างนะคุณไม่ให้เกียรติเขานะครับคุณไม่ให้เกียรติผมผมจะให้เกียรติคุณเพราะอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้าไม่ได้การันตีว่ามันจะเข้านะครับแต่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ อย่างน้อยเราเล่นเลขคนชอบเล่นเลขเล่นเบอร์เนี่ยอย่างน้อยเออแนวทางที่อาจารย์ตุ๋ยทำขึ้นมาเนี่ยสอนมาเนี่ยเออเฮ้ยมันก็เป๊ะจริงๆเว้ย นะแล้วมันก็เข้ามานะครับมีผิดบ้างมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างซึ่งงวดที่ผ่านมามันไม่เข้าเนาะ ก็บอกแล้วว่างวดนี้งดได้งดเพราะมันเป็นหวยสัญจรนะครับ แต่มันผ่านสัญจรมาได้สูตรเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสูตรนี้ผมคิดว่ามันจะมานะครับตอนนี้เราได้เลขทั้งหมดเก้าหางด้วยกัน นะครับเดี๋ยววันพุธมันก็จะกระชับเหลือหกหางใกล้ๆวันหวยออกมันก็จะเหลือสี่หางนะครับจะตัดให้มันเหลือตัวที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ ส่วนตัวอาจารย์ตุ๋ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับรัฐบาลไทยชุดนี้นะสี่หางเน้นๆเลยเตรียมนะครับถ้าสูตรเดินดีไม่หลุดนะครับ งวดนี้เตรียมตัวนะครับ หวยด่วนรวยทันใจจะเอาลงให้นะครับวันหวยออกก่อนเที่ยงแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้กราบขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามรับชมอาจารย์ตุ๋ยมาโดยตลอดเนาะ เราจะผ่านนะครับ งวดวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดหรืออีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้งวดที่จะถึงเนี้ยให้ได้นะครับเพราะว่าสูตรนี้มันผ่านสัญจรมาได้ อ่าหวยปกติออกปกติก็ต้องผ่านได้เช่นกันเตรียมตัวรวยกันเตรียมตัวปลดหนี้นะครับผมก็อยากให้สมาชิกเนี่ย มีเงินมีทองนะครับแต่อย่าลืมนะสมาชิกลาวเดี๋ยวจะไม่ทัน นะครับลาวจะไม่ทันเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะ ชุดสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างอาจารย์ตุ๋ยลงให้ในกลุ่มไลน์แล้วใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์ยังไม่เห็นหวยลาวพัฒนาก็ทักพิมพ์คำว่าแอดมินขอลาวพัฒนาอาจารย์ตุ๋ยหน่อยนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้ นะครับแล้วพบกันใหม่วันพุธ สวัสดีครับ